สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึกถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะมาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Acharya โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ Acharya ได้เดินทางมาที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งที่วัดในอดีตเคยมีชื่อเสียงที่โด่งดัง จนกระทั่งวัดนี้ถูกมาเฟียมายึดครอง ซึ่ง Acharya จะสามารถกำจัดเหล่าคนชั่ว และฟื้นฟูวัดแห่งนี้ได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่Prime Video เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ ทุกคนเบื่อไหมครับ เวลาที่ฟังสปอยหนังอนิเมะฟัง The Ghost ฟังเพลงยาวๆ แล้วกำลังรู้สึกฟินๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ เราขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา 59 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ รับประกันจากช่องมนุษย์ค้างคาวได้ชัวร์และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับเมื่อ 800 ปีก่อนที่แล้วซิดฮาวานาม แต่เดิมเคยเป็นหมู่บ้านของหลายร้อยครอบครัว และด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติทำให้เหล่าโยคีและบรรดานักปราชญ์ทั้งหลาย ต่างก็เดินทางเข้าไปบำเพ็ญเพียรในป่ากัน ซึ่งโยคีเหล่านี้ก็เปรียบดังแสงสว่างที่คอยเผยแผ่ธรรมะให้กับเหล่าชาวบ้านสอนการใช้สมุนไพรจากพืชท้องถิ่น และใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดหลายชั่วอายุคน จนกระทั่งชนเผ่าสุดชั่วร้ายได้บุกเข้ามาโจมตีหมู่บ้านเพื่อหวังที่จะยึดผืนป่า แต่ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของผู้พิทักษ์ก็ได้จัดการคนชั่วและปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ หลังจากที่กำจัดความชั่วร้ายไปได้แล้ว พระแม่จึงได้ปรากฏตัวให้เหล่าชาวบ้านได้เห็น ชาวบ้านจึงได้สร้างรูปปั้น วิหารเพื่อเป็นการถวายแทนคำขอบคุณที่พระแม่ได้ปกป้องหมู่บ้าน และได้ตั้งชื่อวัดวัดนี้ว่าปาถักคัตตัมตลอดหลายศตวรรษที่ชื่อเสียงของวัดนี้ได้แพร่กระจายไปทั่ว จนกระทั่งไม่กี่ปีต่อมา วัดนี้ได้ถูกยึดครองโดยบาสวา มาเฟียสุดชั่วร้าย ซึ่งพวกมันก็ใช้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เริ่มทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการยึดข้าวของเหล่าชาวบ้านทำการผลิตยาข้างในวิหาร ส่วนอีกฝั่งของแม่น้ำก็จะเป็นเขตของเหล่านักปราชญ์ที่ใช้ชีวิตด้วยหลักธรรมคอยดูแล รักษาผู้คนด้วยความรู้ทางสมุนไพรโดยมีผู้นำชื่อว่าเวดาซึ่งความรู้ด้านสมุนไพรของเขาก็ทำเอาเหล่าด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยสนใจถึงขั้นเดินทางมาชวนให้เวดาไปทำงานพวกเขาในตัวเมืองแต่ทางด้านเวดาเนี่ยกลับปฏิเสธเพราะบรรพบุรุษของเขาได้ปักหลักอยู่ที่นี่มาตลอดชั่วอายุคนเขาจึงไม่สามารถที่จะทิ้งผืนดินแห่งนี้ไปได้และเขาก็จะคอยอยู่ดูแลรักษาชาวบ้านที่นี่ส่วนทางด้านบาสวาเขาก็ได้ขยายอิทธิพลความน่าเกรงขามออกไปทำให้ผู้คนนักบวชต่างก็กลัวเขากันหมดจนกระทั่งมีสารวัตรไฟแรงมาประจำการที่นี่ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้หลักฐานความผิดหลายอย่างของบาสวาเลยมุ่งหน้าจะมาจับกลุ่มแต่ตำรวจแถวนั้นเนี่ยก็เตือนว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะจับกลุ่มตัวบาสวาได้แต่สารวัตรหน้าใหม่เนี่ยก็ไม่สนใจยืนกรานที่จะจับกลุ่มตัวบาสวาซึ่งบาสวาเนี่ยก็พูดหวาดล้อมขอให้พวกสารวัตรมาเดินจงกรมรอบวิหารก่อนซึ่งระหว่างเดินบาสวาเนี่ยก็พูดขู่สารวัตรว่ารู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหน้าที่ที่มาก่อนหน้านี้และจังหวะนั้นเองพวกของบาสวาก็จะใช้โอกาสระหว่างเดินจัดการสังหารพวกสารวัตรจนหมดทำเอาสารวัตรนี่กลัวมากๆก่อนที่จะถูกบาสวาจัดการซึ่งศพของพวกตำรวจก็ได้ลอยไปถึงฝั่งของเหล่านักปราชญ์พวกผู้ช่วยก็ได้เอาเรื่องนี้มาบอกให้เวดารู้ว่าตอนนี้กฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกบาสวาได้เลยแต่เดวานก็ยังเชื่อในธรรมะและเขาก็ยังเชื่อว่าท่านพระแม่จะต้องส่งคนมาช่วยพวกเขาปราบความมืดมิดนี้ก่อนที่หนังจะตัดไปที่พรี Acharya ที่กำลังเดินเก๊กท่าแบบหล่อเท่ซึ่ง Acharya ก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านมาแป๊บเดียวก็ได้เห็นถึงความน่าเฟกของสถานที่นี้พวกแก๊งนักเลงบางกลุ่มต่างพากันพูดแท้ลมหญิงสาวแถมมีการซื้อขายบริการกันในเขตวัดอีกด้วยหลังจากที่ Acharya มาถึงบ้านที่เพื่อนของเขาเตรียมไว้ให้เพื่อนเนี่ยก็ได้แนะนำว่าให้ Acharya บอกกับทุกคนในหมู่บ้านว่าเขาเป็นช่างไม้จะได้ไม่มีใครสงสัยต่อมาเพื่อนบ้านก็ได้เข้ามาทักทายทำความรู้จักกับพวก Acharya บอกกับ Acharya ว่าถ้าต้องการอะไรให้ช่วยก็สามารถบอกกับพวกเขาได้ Acharya จึงถามเพื่อนบ้านว่าวัดที่นี่มีชื่อเสียงแต่ทำไมถึงไม่ค่อยมีใครมากันเลยเพื่อนบ้านจึงบอกไปว่าปัจจุบันที่วัดมีแต่สิ่งไม่ดีทำให้คนนอกส่วนใหญ่จะมาที่นี่ก็เพื่อมารักษาตัวเท่านั้นและก็กลับไปต่อมาระหว่างที่พวกเวดากำลังจะขึ้นวิหารเขาก็ได้ถูกพรีหน้าโหดดักเอาไว้ซึ่งพวกมันเนี่ยก็รู้ว่าเวดาเป็นคนที่ไปฟ้องตำรวจเลยทำร้ายเวดาขู่ให้เวดาเลิกยุ่งกับเรื่องของพวกเขาได้แล้วซึ่งมันก็ทำให้ชาวบ้านพากันหวาดกลัว Acharya ที่ได้ยินในคืนนั้นเขาเลยเดินตรงเข้าไปในวิหารซึ่งข้างในเนี่ยพวกมันก็กำลังตำยากันอยู่เลยลุงหนวดที่คุมที่นี่ก็ถาม Acharya ว่าต้องการอะไร Acharya จึงบอกไปว่าต้องการของดีสัก2 กิโล ระหว่างนั้นเองพรีนาโหดเนี่ยก็ได้เข้ามาจ้องตากันแบบดุดันซึ่งมันก็ทำตัวเลวมากๆเอาเท้าเขี่ยหน้าผู้หญิงให้หันมามองทำเอา Acharya นี่เดือดจัดๆกระทืบเข้าไปเต็มขาก่อนที่จะเตะซับปลิวไอ้ผู้ลูกน้องเนี่ยก็เลยรีบเข้ามาโจมตี Acharya แต่ก็ถูก Acharya จัดการกระทืบสวนกลับไปสักกระจุยซึ่งพอจัดการไอ้พวกลูกกระจอกแล้ว Acharya ก็ลากตัวพรีหน้าโหดมาเคลียร์ด่าเรื่องที่มันไม่ให้เก็บผู้หญิงจากนั้นก็กระหน่ำเหยียบขาอย่างแรงก่อนที่จะไปบอกกับลุงหนวดว่าความไม่ชอบธรรมมันถึงขีดสุดแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มันมาจากความโกรธของเหล่าทวยเทพเช้าวันต่อมาพลีนาโหดที่หมดสภาพก็ถูกหามพาไปรักษาตัวกับกลุ่มของเวดาซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ถามคนของเวดาว่าพวกเขาจะรักษาคนที่ทำร้ายพวกเขาในวัดหรอแต่คุณยายเนี่ยก็บอกไปว่าพวกเขารักษาทุกคนโดยไม่อคติกับใครทั้งนั้นซึ่งเวดาก็ทำการรักษาดูแลพลีหน้าโหดอย่างดีทำเอาพลีหน้าโหดเนี่ยซาบซึ้งเลยต่อมาลุงโลนก็ได้มาแจ้งข่าวกับบาสวาว่าตอนนี้ไอ้หน้าโหดมันหายไปไหนก็ไม่รู้ตัดไปที่สนามกอล์ฟราทูตนักธุรกิจที่ต้องการครอบครองผืนป่าซิดวาฮานามเขาก็ได้คุยปรึกษากับหุ้นส่วนของเขาว่าทำไมแผนการถึงได้ล่าช้าไอ้หุ้นส่วนนี่ก็เลยบอกไปว่ากองกำลังของ Acharya มาคอยก่อกวนแผนการของพวกเขาตลอดพวกเขาควรจะธุรกิจอื่นทำดีกว่าไปเสียเวลากับผืนป่านี้ทำเอาราโทษโมโหมากๆตีหน้าหุ้นส่วนด้วยไม้กอล์ฟอย่างแรงเพราะการยึดครองผืนป่านี้มันคือความแค้นระหว่างเขากับ Acharya ตัดไปที่ Acharya เพื่อนบ้านก็กำลังคุยกับครูสอนดนตรีซึ่งครูเนี่ยก็บอกให้เพื่อนบ้านอนุญาตให้ลูกของพวกเขามาเรียนดนตรีที่บ้านเธอเพราะเธอมั่นใจว่าเด็กน้อยคนนี้จะสามารถพัฒนาไปได้ไกลซึ่งผู้ปกครองเด็กก็โอเคที่จะส่งลูกเรียนดนตรีเด็กก็ขอบคุณเรียกชื่อครูว่านิรัมบาลีทำเอา Acharya เนี่ยตกใจมากๆในคืนนั้นเวดาและผู้ช่วยของเขาก็ได้ออกมาตามหาเด็กสาวในกลุ่มของพวกเขาที่หายไปซึ่งพวกชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าเด็กสาวคนนั้นหายไปไหนทำให้เวดาตะโกนถามพระแม่ว่าเธอเอาตัวเด็กสาวไปซ่อนไว้ที่ไหนขอให้เธอส่งตัวเด็กคนนั้นกลับมาพวกเขาได้อย่างปลอดภัยซึ่งจริงๆแล้วเด็กสาวได้ถูกพวกแก๊งนักเลงจับตัวไปแต่ก่อนที่พวกมันจะทำอะไรเธอ Acharya เนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยบอกให้เด็กสาวนั่งสวดมนต์ก่อนที่เขาจะจัดการพวกนักเลงเตะไอหัวโจกซะตกชิงช้าไล่เตะไล่ต่อยไล่ตบรัวๆมีการต่อให้แค่ใช้มือข้างเดียวด้วยนะก็สามารถจัดการพวกนักเลงสราบคาบทำเอาพวกมันเนี่ยพากันกลัวกันหมด Acharya จึงพูดสั่งสอนเตือนสติพวกแก๊งนักเลงก่อนที่เขาจะพาเด็กสาวออกไปเช้าวันต่อมาลูกของเพื่อนบ้านก็ได้ขอให้พ่อซื้อฟลุตให้เธอแต่พ่อของเธอเนี่ยก็ไม่มีเงินบอกให้เธอไปขอยืมเพื่อนๆคนอื่นก่อน Acharya ที่เห็นแบบนั้นเลยหยิบฟลุตของเพื่อนสนิทของเขามาให้ซึ่งพอเด็กน้อยไปเรียนพอบาลีได้เห็นลวดลายของฟลุตมันก็ทำให้เธอตกใจมากๆถามเด็กน้อยว่าไปเอาฟลุตนี้มาจากไหน หลังจากนั้นเธอกับพ่อก็ได้ไปหา Acharya ถามกับ Acharya ว่าเขาไปเอาฟลุตนี้มาจากไหน Acharya จึงบอกไปว่าเขาเอามาจากสิทธาก่อนที่ Acharya จะเล่าเรื่องราวของสิทธาให้เธอฟังซึ่งพอเธอรู้ก็ได้เดินเสียใจออกไปพ่อของบาลีก็บอกกับ Acharya ว่าหลังจากที่สิทธาออกไปจากหมู่บ้านที่นี่ก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของบาสวาความชั่วร้ายของมันทำให้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต้องมัวหมองและในวันพรุ่งนี้คือวันดีเดย์จะมีการเดินขบวนไปสักการะพระแม่ซึ่งประเพณีจะสืบทอดกันโดยคนที่ดีแต่คราวนี้มันกำลังจะสืบทอดกันด้วยคนชั่วเพราะบาสวาจะเป็นคนเดินขบวนนี้เองซึ่งมันก็ทำให้เขาเจ็บปวดมากๆที่ต้องทนเห็นสิ่งแบบนี้ในวันพรุ่งนี้เช้าวันต่อมาที่วิหารก็ได้มีการจัดพิธีกันอย่างคึกคักแต่ก่อนที่บาสวาจะไปเดินขบวน Acharya ก็ได้ปัดผงสีใส่และเอามีดฟันไปที่แขนของบาสวาทำให้เลือดไหลนองออกมาเต็มพ่อของบาลีเลยใช้โอกาสนี้ประกาศออกไปว่าบาสวามีแผลถ้าหากว่ามือที่เปื้อนเลือดมาจับรถเข็นของพระแม่มันจะเป็นรางไม่ดีฉะนั้นเขาเลยอยากขอเลือกคนที่คู่ควรมาเข็นขบวนแทนซึ่งคนพวกนั้นก็คือพวกของเวดานั่นเองซึ่งเวดาเนี่ยก็ดีใจมากๆจนร้องไห้ออกมารวมไปถึงเหล่าชาวบ้านต่างก็พากันดีใจด้วยเช่นกันที่พวกเวดาได้เป็นคนเดินนำขบวนก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันดันรถเข็นโดยมี Acharya คอยช่วยดันอยู่ข้างหลังในคืนนั้นบาสวาก็โมโหมากๆปาแจกันใส่รูปพริแกตอนเบ่งกล้ามก่อนที่จะสั่งให้ลูกน้องออกตามล่าคนที่บังอาจมาฟันแขนเขาในงานให้ได้เช้าวันต่อมาพวกบาสวาก็ได้ออกตามหาตัว Acharya แต่ถึงจะตามหาตัวเท่าไหร่ก็ไม่เจอซึ่งจริงๆแล้วพรี Acharya ของเราได้มาซ่อมกรอบรูปเบ่งกล้ามให้บาสวาอยู่โดยที่ Acharya ไม่ยอมรับเงินด้วยทำให้ฟรีๆจนบาสวาเนี่ยต้องเข้ามาคุยด้วยแต่ก่อนที่บาสวาจะขอดูหน้า Acharya พี่โลนก็ได้มาแจ้งข่าวว่าพวกเขาหาตัวคนต้องสงสัยไม่เจอเลยทำเอาบาสวาเนี่ยเดือดจัดๆที่ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้สักทีตัดไปที่ Acharya ลุงหนวดขาวก็ได้มาแจ้งข่าวกับ Acharya ว่าทุกคนในกลุ่มอาคายาจะกลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งในงานแต่งของซีวูดูที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งสิ่งที่วิสูดูปรารถนาก็คือเขาอยากให้ Acharya ไปร่วมงานแต่งของเขาด้วยหลังจากนั้น Acharya ก็ได้ไปร่วมงานแต่งตามที่น้องๆขอไว้เข้าไปเต้นกันในงานอย่างสนุกสนานเช้าวันต่อมาราทูตก็ได้เดินทางมาดูความคืบหน้าของบาสวาและก็ได้ขอให้บาสวาช่วยทำให้เขาได้ครอบครองผืนป่าซิทฮาวานาทั้งหมดแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือพวกของเวดาได้ตั้งถิ่นฐานคอยปกป้องเกะกะไม่ให้พวกเขาทำอะไรได้เขาเลยอยากให้บาสวาจัดการกับพวกเวดาซะในคืนนั้นพวกบาสวาเลยได้แอบไปวางยาพิษใส่หม้อสมุนไพรของพวกเวดาทำให้เด็กๆที่ทานเข้าไปเป็นลมหมดสติถูกหามเข้าโรงพยาบาลทั้งหมู่บ้านหมอที่ตรวจหาสาเหตุก็ได้มาบอกกับผู้ปกครองว่ายาที่เด็กๆทานเข้าไป มันมีสารพิษอยู่ซึ่งหมอก็แปลกใจมากๆที่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องยาอย่างเวดาทำไมถึงได้ให้สิ่งที่เป็นพิษกับเด็กๆไอ้พวกนักเลงที่ได้โอกาสเลยมาพูดเป่าหูพวกชาวบ้านพาชาวบ้านบุกไปหาพวกเวดาและก็ใช้จังหวะช่วงชุลมุนสร้างสถานการณ์ทำให้เกิดความวุ่นวายก่อนที่พี่โลนจะใช้โอกาสนั้นแอบเข้ามาแทงหลังของเวดาในคืนนั้นเพื่อนบ้านก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้ Acharya ฟังซึ่งพอ Acharya รู้เรื่องเขาก็ได้เข้าไปถามลุงหนวดว่าสรุปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ลุงหนวดจึงบอกความจริงว่ามันเป็นแผนการของบาสวาที่คิดจะใส่ร้ายพวกของเวดาเพื่อไล่พวกเวดาออกไปจากหมู่บ้านเช้าวันต่อมาเวดาที่บาดเจ็บสาหัสเหล่าผู้ช่วยจึงพากันลงความเห็นว่าพวกเขาควรจะย้ายออกไปจากที่นี่ไม่อย่างนั้นพวกเขาทุกคนจะต้องตายกันแน่ๆทำให้เหล่านักปรุงยาต้องเดินทางอพยพออกไปจากที่พักของตัวเองตัดไปที่บาสวาพวกลูกน้องก็ได้มาแจ้งข่าวว่าคนที่ไปวางยาตอนนี้พวกนั้นได้ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วโดยสภาพที่บาดเจ็บสาหัสก่อนที่พวกมันจะจับตัวลุงหนวดมาไม่แน่ว่าลุงหนวดอาจจะเป็นคนบงการเรื่องทุกอย่างซึ่งตอนแรกบาซาวาเนี่ยก็นึกว่าลุงหนวดเป็นคนที่มาฟันแขนเขาแต่ลุงหนวดเนี่ยก็ปฏิเสธและก็บอกไปว่าคนที่หักขาของไอ้หน้าโหดคนที่กรีดแขนของบาซาวาและคนที่ไปกระทืบแก๊งวางยาซ้ำหมดสภาพมันคือคนคนเดียวกันทั้งหมดซึ่งคนคนนั้นก็คือช่างไม้ที่เพิ่งย้ายมาที่นี่มีชื่อว่า Acharya ตัดไปที่ Acharya เขาก็ได้ไปหานักปรุงยาขอให้ทุกคนกลับไปที่บ้านซึ่งตอนแรกพวกนักปรุงยาเนี่ยก็ไม่กล้ากลับไปเพราะพวกเขากลัวไม่อยากเจอกับคนชั่วพวกนั้นแล้ว Acharya จึงได้สาบานกับทุกคนว่าเขาจะปกป้องทุกคนด้วยชีวิตของเขาเด็กสาวที่เคยถูก Acharya ช่วยไว้ก็ช่วยพูดให้ว่า Acharya จะต้องปกป้องทุกคนได้แน่นอนระหว่างนั้นเองพี่โลนก็ได้ยกพวกแก๊งพรีบึกเดินกลูกันเข้ามาซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ได้เข้ามาบัง Acharya ไว้และขอร้องพี่หนวดว่าอย่าทำอะไรพวกเขาเลยพวกเขาทุกคนพร้อมที่จะออกไปจากที่นี่แล้วแต่พี่โลนเนี่ยก็ไม่สนถามหาแค่ว่าใครคือ Acharya ก่อนที่ Acharya จะยกมือขึ้นเก๊กท่าแบบหล่อเท่เดินตรงเข้ามาชาวบ้านเนี่ยก็ได้มาไหว้ขอร้องพี่โลนว่าให้ปล่อย Acharya ไปแต่พี่โลนเนี่ยก็ไม่สนผลักชาวบ้านสักกระเด็นแต่ก็ถูก Acharya เนี่ยรับไว้ได้ Acharya จึงบอกกับชาวบ้านว่าเพื่อที่จะชนะสงครามเราจะต้องก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวแต่สำหรับเขาถ้าจะชนะสงครามนี้เขาต้องการทุกคนถอยไปหนึ่งก้าวและกลับไปที่พักเดิมซะพี่โลนที่แบบนั้นจึงสั่งให้พรีบึกเข้าไปจัดการ Acharya ทันทีแต่ Acharya ก็ชกเข้าไปอย่างแรงซัดตีลังการับหมัดพุ่งตรงได้อย่างชิวๆโดนรัดตัวเนี่ยก็ไม่หวั่นดิ้นหลุดออกมาต่อยเตะกระทืบพวกพรีบึกซักกระจุยก่อนที่เขาจะเข้ามาจัดการพี่โลนต่อซะหมดสภาพและก็แบกร่างพี่โลนขึ้นเรือไปหาบาสวาที่ตะลึงมากๆจึงถาม Acharya ว่าแกเป็นใครก่อนที่ทั้งสองคนจะพูดข่มกันขิงกันไปกันมาบาสวาเนี่ยเลยถามว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับที่นี่ทำไม Acharya ถึงต้องมาสนใจด้วยทั้งที่ Acharya ก็ไม่ใช่คนที่นี่อยู่แล้ว Acharya เลยพูดขึ้นมาว่าป่าเทพกษัตรีด้านหนึ่งกายน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกด้านหนึ่งพาดัดกันทำในระหว่างปีเม็ดทรายแต่ละเม็ดประกอบด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุดของแม่ที่เฝ้าคุณและฉันจนกว่าเราจะตายซึ่งคำพูดนี้ก็ทำเอาบาสวานี่ช็อกตะลึงตาแดงเลยเพราะคำพูดนี้เป็นคำพูดของสิทธานั่นเองก่อนที่หนังจะตัดกลับไปในเหตุการณ์ในอดีตเมื่อหลายปีก่อนในระหว่างที่นักปรุงยากำลังเดินเก็บสมุนไพรกันอยู่อดันนาก็ได้เจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้กลางป่าเขาจึงได้รับเด็กคนนั้นมาเลี้ยงและตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าสิทธาคอยให้ความรักและสอนเขาเรื่องยาสมุนไพรต่างๆจนกระทั่งสิทธาเติบโตขึ้นตอนนั้นเวดายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยซึ่งทุกครั้งตอนทำพิธีอดันนาจะเป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้นำขบวนจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีคนแอบขโมยสร้อยคอของพระแม่สิทธาเลยรีบวิ่ง4 คูณ 100ไล่ตามจับพวกหัวขโมยสภาพนี้น่าจะเรียกว่าไล่กระทืบซะมากกว่านะซึ่งถึงแม้หัวขโมยจะวิ่งขึ้นรถไปแล้วแต่พี่สิทธาของเราก็วิ่งเร็วมากๆกระโดดลากตัวหัวขโมยลงมาจากรถเลยไอหัวขโมยที่กลัวมากๆเลยยอมคืนสร้อยคอแต่สิทธาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่กลับชวนไอหัวขโมยให้เข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่และเป็นคนที่ดีกลับไปต่อมาสิทธาก็ได้ไปฝึกฝนการต่อสู้กับบาสวาซึ่งระหว่างการต่อสู้บาสวาก็พูดเชิงดูหมิ่นเกี่ยวกับพระแม่ทำเอาสิทธาในของขึ้นจับบาสวาทุ่มสะความเลยเพราะเขาไม่ชอบให้ใครมาลบหลู่พระแม่บาสวาจึงแก้ตัวไปว่าที่เขาพูดไปเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่การทดสอบพละกำลังของสิทธาเฉยๆแต่พอสิทธาเดินออกไปแล้วพี่โลนก็มาคุยกับบาสวาว่าถ้าขืนสิทธายังอยู่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรที่นี่ได้ตัดไปที่วัดพ่อของบาลีก็ได้มาคุยกับสิทธาเรื่องที่ลูกสาวของเขานิสัยเสียชอบไปแกล้งคนอื่นตลอดเขาเลยอยากให้สิทธาไปอบรมให้ลูกสาวของเขาเป็นคนดีขึ้นมาหน่อยสิทธาจึงรับปากว่าจะช่วยดัดนิสัยของเธอให้ต่อมาระหว่างที่สิทธากำลังฝึกสอนลูกศิษย์บาลีก็ได้เข้ามาหาเขาขอให้สิทธาช่วยสอนเธอบ้างลูกศิษย์ลูกหาที่แบบนั้นเลยพากันออกไปสิทธากับบาลีเลยได้สวีทกันสองคนและก็เริ่มเกิดเป็นความรักขึ้นมาสิทธาเนี่ยก็ได้ทำฟลุตขึ้นมาให้เล่นอีกด้วยหลายวันต่อมาน้องชายของราทูตก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านเพื่อขอซื้อที่ดินผืนป่าแห่งนี้เอามาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทุกคนที่นี่จะได้มีชีวิตที่สุขสบายแต่อดันนาเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะชีวิตของพวกเขาก็สงบสุขอยู่แล้วทำให้น้องของราทูตไม่พอใจมากๆถามว่าอยู่ที่นี่ไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้มีความสุขสิทธาเลยพูดไปว่าสิ่งนั้นมันคือธรรมะก่อนที่สิทธาจะพูดปรัชญาของเขาว่าป่าศักดิ์สิทธิ์ในอีกด้านหนึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในอีกด้านหนึ่งพาดัดกันทำในระหว่างปี เม็ดทรายแต่ละเม็ดบรรจุความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดของแม่ที่เฝ้าคุณและฉันจนกว่าจะตายซึ่งหลังจากที่สิทธาพูดจบเขาก็ขอให้น้องของราทูตกลับไปซะหลังจากนั้นบาสวาก็ได้แอบไปคุยกับน้องราทูตว่าเขาเนี่ยสนใจในเรื่องธุรกิจพวกนี้เขาจะช่วยสนับสนุนน้องของราทูตอีกแรงในคืนนั้นพวกแก๊งของนายทุนก็ได้แอบไปขุดเจาะตั้งอาณาเขตแต่พอเช้าวันต่อมาเนี่ยก็พบว่าพวกนั้นเป็นลมหมดสติกันหมดน้องราทูตที่รู้เรื่องนี้เลยโทรไปปรึกษากับราทูตว่ามีใครก็ไม่รู้ที่จัดการลูกน้องของพวกเขาระหว่างนั้นเองสิทธาก็ได้เดินเข้ามาแบบหล่อเท่ซึ่งสิทธาเนี่ยก็เข้ามาขู่ว่าถึงแม้ทุกคนที่นี่จะเป็นคนอ่อนโยนแต่ถ้าหากว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในหมู่บ้านเขาก็พร้อมที่จะจัดการและกำจัดมันเองหลังจากที่พูดเสร็จสิทธาเนี่ยก็ไหว้และก็เดินจากไปต่อมานักบวชก็ได้มาคุยกับอดันนาเรื่องสำคัญนั่นก็คือเรื่องที่พวกเขาควรจะจัดงานแต่งให้สิทธาและบัลลีซึ่งอนันดาเนี่ยก็ไม่อยากตัดสินใจเองเพราะพ่อแม่ที่แท้จริงของสิทธาอาจจะกลับมาหาสิทธาอีกครั้งก็ได้เขาเลยอยากให้นักบวชไปอธิบายเรื่องนี้ให้บัลลีเข้าใจในคืนนั้นน้องราทูตและพวกบาสวาก็ได้ช่วยกันวางแผนที่จะจัดการสิทธาต่อมาบาสวาเนี่ยก็ทำเป็นบาดเจ็บมาบอกสิทธาว่ามีคนในเมืองจะเข้ามาทำร้ายรูปปั้นของพระแม่ทำเอาอนันดานี่ช็อกเป็นลมสิทธาที่แบบนั้นเลยรีบวิ่งกลับไปที่วิหารไปจัดการพวกนักเลงซึ่งพวกนักเลงมันก็พยายามที่จะพังประตูวัดแต่ก็ถูกขัดขวางไว้ไม่สามารถเข้าไปได้สักคนแต่ระหว่างที่กำลังต่อสู้อย่างชุลมุนบาสวาเนี่ยก็แอบลอบเข้ามาแทงข้างหลังของสิทธาเต็มๆและก็เดินแวบหายไปสิทธาเลยใช้แรงเฮือกสุดท้ายจัดการน้องของราทูตตายไปแต่ก่อนที่บาสวาจะมา last shot ก็ได้มีทหารกลุ่มหนึ่งวิ่งกรูเข้ามาช่วยสิทธาไว้ส่วนทางด้านอดันนาเขาก็ได้สิ้นใจไปหลายวันต่อมาสิทธาก็ได้ฟื้นขึ้นซึ่งคนที่ได้ช่วยเขาไว้ก็คือกลุ่มของ Acharya ลุงหนวดขาวก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าจริงๆแล้วสิทธาคือลูกของหัวหน้าพวกเขาในตอนนั้นพวกเขาได้ถูกตามล่าโดยกลุ่มของรัฐบาลแม่และพ่อของสิทธาถูกยิงเสียชีวิตแต่ก่อนที่พ่อของสิทธาจะตายเขาก็ได้ฝากสิทธาให้ Acharya เป็นคนดูแลต่อ Acharya ที่เห็นว่าพวกเขาถูกตามล่าอยู่มันอันตรายเกินไปที่จะพาสิทธาไปไหนมาไหนด้วยเขาจึงทิ้งสิทธาไว้กลางป่าและรอให้มีคนมารับไปเลี้ยงแทนซึ่งคนที่มาเจอสิทธาก็คืออดันนานั่นเองหลังจากที่สิทธารู้ความจริงทุกอย่างแล้วในคืนนั้น Acharya ก็ได้มาหาเขาทั้งสองได้โอบกอดกันก่อนที่ Acharya จะขอให้สิทธาเข้ารวมกลุ่มปลดแอกกับพวกเขาด้วยซึ่งสิทธาก็ตกลงเข้ารวมกลุ่มเดินทางไปในป่าต่างๆจนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของซีวูดูได้จากไป ในระหว่างที่เขากำลังเผาศพของพ่อพวกทหารก็ได้มาล้อมเขาไว้ Acharya ที่จะเข้าไปช่วยก็ถูกลุงหนวดขาวห้ามไว้เพราะมันเป็นแผนล้อมจับของพวกทหารถ้าหากพวกเขาเข้าไปจะถูกจับกันทั้งหมดแต่สิทธากลับไม่สนเขาได้วิ่งพุ่งตรงไปช่วยซิวดูไว้วิ่งฝ่าหากระสุนของพวกทหารนี้ออกมาได้ในคืนนั้นลุงหนวดขาวเนี่ยก็มาเตือนสิทธาเรื่องที่เขาวู่วามเข้าไปช่วยซิวดูในวันนี้มันอาจจะทำให้สิทธาต้องตายได้แต่สิทธาเนี่ยก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำมันคือธรรมะในใจเขาที่จะปกป้องผู้ที่อยู่ในอันตรายเสมอหลังจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปสิทธาได้เดินทางไปกับกลุ่ม Acharya ไปช่วยเหลือชาวบ้านตามป่าต่างๆจนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาได้กลับมาที่หมู่บ้านเดิมที่เคยช่วยไว้แต่ตอนนี้ที่นี่ได้ถูกบุกโจมตีผู้ชายต่างถูกจับไปเป็นแรงงานทาสบังคับให้ขุดแร่ให้พวกคนเลวสิทธาและ Acharya จึงปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปแทรกซึมในกลุ่มของพวกมันและก็เปิดฉากจัดการยิงผู้คุมและช่วยเหล่าเด็กๆออกมาได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยดีใจมากๆที่ลูกหลานได้กลับมาอีกครั้งต่างพากันขอบคุณพวกสิทธาและจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับทุกคนตัดไปที่ราทูตหลังจากที่เขาได้รู้ข่าวว่าน้องชายของเขาได้ตายไปแล้วก็ทำให้ราทูตโกรธแค้นมากๆเลยจ้างนักฆ่าปากเบี้ยวให้ไปตามล่าจัดการสิทธาซะตัดไปที่สิทธาที่หมู่บ้านระหว่างที่เด็กๆกำลังนั่งเล่นต่อแผนที่อยู่สิทธาก็ได้เข้ามาช่วยต่อให้ทำให้เขาได้เห็นแผนที่ว่าในป่าซิทฮาวานามกำลังจะถูกทำเป็นเหมืองเขาจึงไปขอ Acharya ว่าเขาจะกลับไปปกป้องซิทฮาวานามซึ่ง Acharya เนี่ยก็เข้าใจตกลงให้สิทธากลับบ้านเกิดได้บอกให้ลูกน้องไปส่งสิทธาให้ปลอดภัยซึ่งระหว่างทางก็มีแก๊งนักฆ่าปากเบี้ยวเดินทางผ่านพอดีสิทธาจึงบอกให้ลูกน้องรีบไปแจ้งข่าวให้ Acharya รู้ส่วนสิทธาเนี่ยก็ได้ลอบฆ่าตามเก็บศัตรูที่อยู่ท้ายแถวทีละคนทีละคนเพื่อตัดกำลังศัตรูให้ได้มากที่สุดก่อนที่สิทธาจะเปิดฉากสไลด์หนอนฟันขาเรียงตัวโหนเถาวัลย์ลงมาแบบหล่อเท่ซึ่งพวกมันเนี่ยก็กราดยิงปืนใส่สิทธารัวๆแต่สิทธาเนี่ยก็วิ่งจูกโหนเถาวัลย์อย่างกับทาซานยิงปืนควงสวิงแบบเท่ๆและก็เข้าไปล็อกคอพี่เบี้ยวเป็นตัวประกันก่อนที่เขาจะถูกเชือกรัดคอแต่จังหวะนั้นเอง Acharya ก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยแบบหล่อเท่ทั้งสองได้รวมพลังต่อสู้จัดการกับเหล่านักฆ่าสักกระจุยสู้ไปนี่ก็เดินเก๊กท่าไปด้วยนะแต่ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเก๊กท่าจังหวะนั้นเองสิทธาก็ได้เห็นว่าไอ้ปากเบี้ยวกำลังจะยิง Acharya เขาจะวิ่งมาขวางรับกระสุนเต็มๆพี่เบี้ยวที่ทำภารกิจสำเร็จก็ได้ถอยกลับไปพวก Acharya จึงรีบหามตัวสิทธาเพื่อพาไปรักษาแต่ด้วยบาดแผลมากมายเกินกว่าที่เขาจะทนได้สิทธาจึงได้ฝาก Acharya ให้ Acharya ไปปกป้องป่าซิทฮาวานามและทุกคนในหมู่บ้านแทนเขาก่อนที่สิทธาจะสิ้นใจ Acharya ที่ได้รับคำสั่งเสียจึงได้ตัดสินใจมาปกป้องหมู่บ้านตามเจตจำนงของสิทธาตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันสิทธาก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้พวกเวดารู้ซึ่งทุกคนก็โศกเศร้าด้วยความเสียใจมากๆตัดไปที่พวกบาสวาราทูตก็ได้คุยเรื่องแผนการที่จะทำเหมืองที่นี่บาสวาจึงคิดแผนการที่จะกำจัดทุกคนในหมู่บ้านนี้โดยการเสนอแผนว่าอีก3วันที่นี่จะจัดงานพิธีทุกคนในหมู่บ้านจะไปรวมตัวกันที่วัดพวกเขาจะใช้โอกาสนี้สังหารทุกคนในหมู่บ้านให้หมดส่วนราทูตเองก็มีอิทธิพลเขาจะจ้างพวกทหารตำรวจมาเป็นกำลังเสริมให้กับพวกเขาอีกแรง3วันต่อมาทุกคนในหมู่บ้านก็เดินทางไปที่วัดส่วนพวกบาสวาพวกมันก็สั่งให้พี่เบี้ยวให้อยู่คุมหน้าวัดการไม่ให้ใครเข้าออกไปจากวัดได้ส่วนพวกตำรวจทหารก็ถูกกลุ่ม Acharya ซุ่มโจมตีตัดกำลังไม่ให้ไปที่หมู่บ้านได้ส่วน Acharya พี่แกก็ฉายเดี่ยวเข้าไปจัดการพวกนักเลงที่คุมอยู่ในวัดจัดการพี่เบี้ยวล้างแค้นให้สิทธาและก็เดินตรงขึ้นไปที่วัดแต่ก็ถูกพวกบาสวาดักตีสลมคว่ำก่อนที่พวกพี่แกจะเดินเก๊กท่าตรงไปหาชาวบ้านฉากนี้พวกพี่แกจะฆ่า Acharya ก็ได้นะแต่ดันไม่ทำเฉยซึ่งระหว่างที่ Acharya สลบอยู่เขาก็ได้ยินเสียงของสิทธาปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาจากนั้น Acharya ก็ถือขวานไปขวางทางพวกบาสวาจัดการสังหารบาสวาและราทูตตายไปหลังจากที่เรื่องทุกอย่างได้จบลง Acharya ก็เห็นภาพนิมิตของสิทธาที่มาไหว้ขอบคุณเขาส่วนพวกชาวบ้านก็พากันยกมือไหว้ขอบคุณ Acharya ด้วยเช่นกันหลังจากนั้น Acharya ก็ได้ออกเดินทางไปกับกลุ่มของเขาต่อไปและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้เองครับผม ช่วงสาระท้ายคลิปสักนิดสักหน่อย Acharya เป็นภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าเตลูกูภาษาอินเดียในปี 2022 ที่เขียนบทและกำกับโดยโครัตราศิวะออกฉายครั้งแรกในวันที่ 29 เมษายน 2565 โดยทุนสร้างของหนังเรื่องนี้ราวๆประมาณ 639 ล้านบาทแต่สามารถทำเงินไปได้เพียงแค่ 347 ล้านบาทเท่านั้นโดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือ Acharya รับบทโดยชิรันจีวี สิทธารับบทโดยรามราจัน นิแลมบารีรับบทโดยปูชาเฮกเด บาสวารับบทโดยโซนูซูดราทูตรับบทโดยจิซูเซงกุปตา ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปเพียงแค่ 3.8 คะแนน ส่วนฝั่ง Rotten Tomato ตอนนี้ยังไม่มีการโหวตให้คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 6.5 คะแนนครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้สนุกกันไหมเอ่ยโดยส่วนตัวผมว่าหนังเรื่องนี้สนุกใช้ได้เลยนี่ก็ยังงงอยู่เลยนะครับว่าทำไมคะแนนถึงได้น้อยมากๆคุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยและถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ